สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมแอดมินต้นนะครับวันนี้จะพารีวิวเตียงนอนสั่งทำพิเศษรุ่น Richman นะครับจะเป็นไซส์ขนาด ห้า ฟุตนะครับแล้วก็ หก ฟุต แล้วก็ สามจุดห้า ฟุตนะครับทั้ง สาม ชุดนี้เป็นรุ่นเดียวกันหมดเลยนะครับนะฮะรุ่นนี้เนี่ยคุณลูกค้าสั่งทำพิเศษแบบบล็อกฐานเรียบแบบไม่มีขอบทั้ง สาม ชุดเลยนะฮะแล้วก็ตรงเบาะหัวเตียง ตรงนี้จะเว้นช่องว่างเป็นพิเศษสังเกตตรงนี้นะครับคุณลูกค้าเนี่ยมีความหนาที่นอนอยู่ประมาณ สิบสี่ นิ้วนะครับก็เลยต้องการให้เว้นพื้นที่จากข้างล่างถึงด้านใต้เบาะเนี่ยประมาณ สิบสี่ นิ้วเพื่อที่จะวางที่นอนหนาๆได้ เมื่อพ้นจากที่นอนหนาๆขึ้นมาก็จะเป็นเบาะแบบนี้ ซึ่งมีความแข็งแรงและก็บางด้วยนะครับ เนื่องจากพื้นที่ภายในห้องนอนของคุณลูกค้าเนี่ยค่อนข้างจำกัดนะครับ ก็เลยสั่งเป็นบล็อกฐานเรียบไร้ขอบหัวเตียงค่อนข้างที่จะบางนะครับ เพื่อให้เหมาะกับพื้นที่ภายในห้องนะครับ ซึ่งมีขนาดค่อนข้างจำกัดนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเว้นช่องว่างเอาไว้สำหรับวางที่นอนที่มีความหนาประมาณ สิบสี่ นิ้ว คุณลูกค้าท่านใดที่มีที่นอนความหนาๆเนี่ยก็สามารถแจ้งแอดมินได้นะครับ เราสามารถปรับพื้นที่ตรงนี้ตรงส่วนที่วางที่นอนเนี่ยให้เหมาะกับความต้องการของคุณลูกค้าได้หมดเลยนะครับ วัสดุหุ้มที่ใช้อยู่ตรงนี้จะเป็นงานหนังทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นงานหนังสีขาวลายแพรไหมนะครับเดี๋ยวผมมาดูตัวที่สองนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นงานหนังเหมือนกันครับนี่ฮะจะเป็นวัสดุงานหนังลายแพรไหมเหมือนกันนะครับ เช็ดทำความสะอาดง่ายนะครับ พื้นผิวนี่ค่อนข้างที่จะเงาเลยนะครับสำหรับงานหนังลายแพรไหมตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นขนาด สามจุดห้า ฟุตครับ เป็นวัสดุหุ้มงานหนังลายแพรไหมเหมือนกันครับ นี่ฮะจะเป็นเบาะหนาๆนุ่มๆแบบนี้เลยนะครับ ทั้งสามชุดนี้ใช้ที่นอนที่มีความหนามากๆเลยนะครับ คุณลูกค้าท่านใดสนใจ แล้วก็ต้องการสั่งผลิตกับเราก็สามารถสั่งได้เลยนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับ เรียกว่ารุ่น Richman สั่งทำพิเศษ หัวสูง หนึ่งร้อยสามสิบ เซนครับ มีพื้นที่วางที่นอนอยู่ประมาณ สิบสี่ นิ้วนะครับ รองรับที่นอนแบบหนาๆได้เลย โครงสร้างทั้งหมดเป็นไม้ อี หนึ่ง นะครับ มาตรฐานนะครับ แล้วก็คานรับน้ำหนักเป็นไม้สนยุโรปนำเข้า รับประกันโครงสร้างตรงนี้ สิบ ปีครับ ยุบหรือหักลงไปเรายินดีที่จะเปลี่ยนให้ใหม่ครับ ฝากไว้ด้วยครับ